หมุดมันขึ้นไหมครับหมุดด้านล่าง ครับผมกดตรงนี้นะฮะวิธีการซื้อครับ วิธีการซื้อนะฮะวิธีการซื้อตรงนี้นะครับ ตรงจากบอยศิริชัยเลยนะครับจากบริษัทตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่ไปแล้วนะครับเราก็ค่อยโอนเงินนะครับทำออเดอร์ก่อน รวบรวมออเดอร์ก่อน แม่เพิ่นกับห่วง แม่เพิ่นกับห่วงอันตะกาฟิวมาขึ้นขึ้นรถตู้สองมือเพราะว่าพ่อเอารถตู้มาอีกคันหนึ่งอันเพราะว่าไปส่ง ไปส่งแม่มื้อเช้ามาส่งแม่อยู่อุดรสนามบินอุดรขอนแก่นมันบ่มีเพิ่นยังว่าอันหาฟิวมีผ้าห่มบ่ล่ะถามสามเทื่อสี่เทื่อ มื้อสิออกจากกรุงเทพก็ว่า บอกพี่อาร์ตเด้ บอกอาร์ตหากับอันหาผ้าห่มให้ลูก อรดีเรา เราเป็นคนไม่พูดเยอะนะ ขอบพระคุณพี่น้องที่มาที่มาหักมาเลี้ยงมาเบิ่งมาแย่งซอยกันเด้อสนับสนุนครับบ่ต้อง บ่ต้องไปขึ้นอย่างไรคิดว่าเด็กอายุสิบสามปีเนี่ยรู้จักทำมาหากินเนี่ยคือดีแล้ว มันก็สิพี่น้องก็สิเป็นการเปิดทางเขาเรียกว่าอะไรเปิดโอกาสให้กับเด็กหน่อยที่มีความใฝ่ดีกุศลนั่นก็สิย้อนกลับขึ้นไปหาครอบครัววงตระกูลของพี่ของน้องเฮ็ดให้ลูกให้หลานของพี่ของน้องฮู้จักอยากทำมาหากินคือน้องกาฟิวเนาะ นะครับได้รางวัลมานี่ผมก็เอามาอธิษฐานให้ลูกเด้ คือคือยายสวยเลยคือพ่อยายสวยได้กี่นะครับผมได้รางวัลมายายก็สิเอาขึ้นหันพระอธิษฐานให้คนเอามาให้ให้เพิ่น สุขีสุขขังสตังมีใส่เพิ่นให้มาเท่าใดให้ได้กลับขึ้นไปลอยเท่าพันเท่า เมื่อคืนนี่เพิ่นมาเว้า ให้ฟัง หลายอย่างอยู่กันเลยว่าอ๋อ เมื่อคืนเนี่ยกลับไปนอนที่ขอนแก่นเพราะได้นอนแป๊บเดียวก็นอนคุยกัน หลายๆอย่าง ซึ่งตอนนี้คือวงอ่ะ วง กับพยายามที่จะคือทุกวงนั่นแหละ ทุกวงเขาก็พยายามที่จะสร้างงานสร้างโอกาสหรือสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสร้าง สีสันให้เกิดความน่าสนใจหน้าเวทีเนาะ แต่ แฟนคลับก็สนับสนุนเบิ้งแย่ง เอ บี มานะครับ เบิ้งแย่ง เอ บี มาที่นี่เฮ็ดจังไหน มันสิไปต่อ ได้นะฮะบางคนคือมันก็บ่มีหยังแล้วเนาะ เอ บี ก็แต่งงานกันแล้วเหลือแค่มีลูกตอนนี้ นะครับก็เลี้ยง ก็เลี้ยง กาฟิลก่อนเลี้ยงกาฟิลซอยกันก่อน เขาก็เลี้ยงกันธรรมดาบ้านเมืองบ่ได้โอเวอร์บ่ได้อิหยังเขาก็บ่ต้องไปคิดหลาย นะครับ บางคนก็ว่าเขาสร้างกระแสเอามันบ่แม่นสร้างกระแส มันบ่แม่นสร้างกระแสมันมีมีของคือเขาก็นำเสนอทุกคนนั่นล่ะ สิมา <laughs> จริงๆอ่ะคือคันเว้าดิบๆอย่าไปคิดหลายกระสร้างกระแสนั่นล่ะเพราะว่ามันมันมันต้องมันต้องมีความน่าสนใจแหมมันก็จังสิมีงานต่อเนื่องเนาะ คันเว้าแบบบ่ได้โลกสวยก็คือ เรามาอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเรา ถ้าเราไม่ไม่ทำอะไรเลยไปเรื่อยๆตามของเราเนี่ย มันจะมีให้เห็นแล้ว